อะไรอยู่พี่แป้ง
อ่านนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ คือคนเนี่ยนะอยากให้แกะเนี่ยมีแฟน ก็เลยจับแพะมาชนกับแกะ
โหนี่อะไรอ่ะพี่แป้งที่พี่ไม่หายโกรธปิ๊กเรื่องเมื่อวานอีกเหรอปิ๊กก็ขอโทษแล้วไงอ่ะ
ปิ๊กโกรธนะไม่ได้เป็นหวัด จะได้กินยาแล้วหายอ่ะ
งั้นเอานี่ไป
อะไร
อย่ามั้ง พี่แป้งอ่านหรือไม่อ่านเรื่องของพี่เองนะ ปิ๊กไม่รู้เลย
เออ ผมรู้นะว่าคุณไม่ได้อ่านจดหมายฉบับแรก ผมเลยเขียนขึ้นมาอีกฉบับ และถ้าคุณไม่อ่านฉบับนี้ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วล่ะครับ
ฮัลโหลคนสวยอืม ทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะอืม
ยุ่ง
ก็ไม่อยากจะยุ่งหรอกนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะตากผ้าแต่ผ้าของคุณน่ะตากอยู่
ทำไมจะต้องให้ไปตากให้หรือไง
อืม ไม่ใช่อย่างนั้นก็จะตากผ้าก็เก็บให้หน่อยสิครับ อ่ะไม่สนใจอีก เก็บเองก็ได้ อ่ะ ไม่ยอมเก็บ อ่ะผมเก็บให้แล้วครับคุณอ่ะอ่ะรับไปสิ โอ้ ระวังหล่นนะครับเพราะว่าหัวใจอ่ะผมอยู่ในตะกร้าเหมือนกันอืม
อยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่อยู่ในนี้นะจ๊ะ โอ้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 ยน่ากลัวจังเลยฉันจะตายฉันจะตายไม่เอ่ยต้องใจต้องลองให้ได้ เออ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  อืม เล่นด้วยก็ไม่ได้เฮ้ยไม่รู้อารมณ์ไม่ดีมาจากไหน เฮ้ย อารมณ์ไม่ดีทุกวันระวังหน้าแก่นะคุณ
นึกแล้วว่าคุณต้องกลับมาอ่านจดหมายฉบับแรก กวนเหมือนกันเลยสองคนนี้
ผมดีใจที่จดหมายทั้งสองฉบับทำให้มีจดหมายฉบับที่สามของคุณ ผมไม่ได้ต้องการแฟนหรือเพื่อน แต่ผมแค่อยากมีใครสักคนที่ผมคุยกับเขาด้วยตัวอักษร เป็นไงครับสำนวนผมน้ำเน่าไหม
คุณเนี่ยเหมือนคนที่ฉันรู้จักคนหนึ่งเลย แต่ฉันว่าคุณน่ะไม่เน่าเท่าเขาหรอก ฉันยินดีนะถ้าตัวหนังสือของเราสองคนจะทำให้เรารู้จักกันมากขึ้น เป็นไงสำนวนฉันน้ำเน่าพอมะ
คุณเคยอกหักไหม ผมเนี่ยเป็นเซียนอกหักเลยนะ เพื่อนผมชอบบอกเสมอว่าที่ผมอกหักเนี่ย เพราะความน้ำเน่าของผม
ถึงน้ำจะเน่าก็ยังเห็นเงาจันทร์นะ
แต่เงาจันทร์ก็ไม่ทำให้น้ำเน่าหายเหม็นหรอกนะ
แต่ถ้ามันไม่เน่าและดำอย่างนั้นเงาจันทร์จะสะท้อนได้ไงจริงไหม
<laughs> คุณเป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำให้ผมหัวเราะได้ขนาดนี้ เรานัดเจอกันดีไหม วันวาเลนไทน์นี้เรานัดเจอกันที่เดิม ร้านที่เราเกือบเจอกันไง ผมจะรอคุณนะ จะได้รู้ว่าน้ำเน่าหรือเงาจันทร์